สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 13 สิงหาคม 2566 มาแล้วครับวัวลุงอำนวยมาแล้วหลังจากที่ไม่ได้เจอกันหลายนัดเหลือเกินลุงอำนวย เรามาชมวัวตัวเมียลุงอำนวยกันนะครับ จะมีแบบไหนบ้าง เอาตัวสวยนี้ก่อนเลย
ตัวสวยนี่เป็นวัวสาวท้องแรกครับ
นี่เห็นแล้ว ท้องแรกเลยนะครับ
ครับพ่อแดง พอดี
รู้พ่อ
ดูครับ
พ่อเป็นบามันแดงนะ
บะมันแดงครับบะมันแดง
ครับผม ตัวนี้ท้องประมาณเท่าไหร่แล้ว
ประมาณ
แบบเนี้ย
4-6 เดือน
ครับผม
ประมาณครับ
ร้องไว้ที่
20,000 กับ 500
ครับผมวัวท้องครับ
ราคาร้องครับ
รับประกันท้องแน่นอนเพราะมันมีที่มาที่ไปนะครับ
ครับผม
20,000 กับ 500 บาทวัวท้องมีกี่ตัวครับ
วัวท้องจะ มีหลายตัวครับ
มีหลายตัวอยู่นะเดี๋ยวค่อยๆไล่
แต่จะตัวอื่นจะมีลูกติดด้วย
ได้ครับเดี๋ยวค่อยๆไล่ไป
ติดไหมลูก
มาดูตัวนี้ก่อน 20,000 กับ 500นะครับ พี่น้อง นี่
แดงบด
ดูหน้าตาดู
เครื่องดำ
ครับผมเครื่องดำครับ เครื่องดำ
ดำทุกส่วนครับ
20,000 กับ 500ครับ ดูตัวนี้ไปครับพี่น้องอยากได้วัวไปเลี้ยงสวยๆต้องแบบนี้ ครับผมไปต่อ
ต่อที่คู่แม่ลูก
แม่ลูก แม่นี้นะ
แม่นี้ครับแม่นี้
แม่นี้ลูกออกได้กี่วันเนี่ย
ลูก ออกได้ประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์ได้นะ
ครับผมแม่ลูกตัวที่เท่าไหร่ประมาณ
ประมาณตัวที่3ได้
ลูกตัวผู้หรือตัวเมียครับ
จะเป็นตัวเมียครับ ตัวเมียครับ
ลูกตัวเมียครับร้องไว้ที่
แม่นี้ร้องไว้ 19,500 ครับ
ครับผม
มีสะดือนิดๆลูก
มีสะดือครับ มาจากฝูงเดียวกันไหมหรือยังไง
ฝูงเดียวกันหมดนะครับ
ก็พ่อก็แสดงว่าเป็นพ่อเดียวกับตัวในท้องนี่ไหม
อันนี้นี่คนละฝูงตัวนางนี่มาต่างที่
อ๋อคนละฝูง เอาละครับ อันนี้ 19,500 ราคาร้องอยู่
ครับผม
ครับผม แล้วก็แบบไหนอีกครับ
ก็จะเป็น เดี๋ยวจัดคู่กัน
คู่ไหน
จัดคู่ เดี๋ยวให้มันยืนคู่กัน
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ รอวัวจับคู่กันแป๊บนึง แม่ลูกมีหลายคู่เลยพี่น้อง
นี่ครับตัวนี้
แม่ลูก แม่นี้
อันนี้
ลูกตัวไหน
ลูกตัวบดนี่
อ๋อ ลูกตัวนางนี้
ครับผม
ครับ แยกก็ได้ ยกก็ได้ จับคู่ก็ได้ใช่ไหม
ครับคู่แม่ลูกลองไว้ 25,000 ครับ
25,000 แม่ตัวนี้ลูกตัวนี้
ครับ แม่ตัวนี้
ครับ ลูกเป็นโบ๊ทครับลูก
แม่ก็ท้องแล้วครับ
แม่ท้องแล้วด้วย
นี่แหละครับ ซื้อ2ได้3
25,000 นะ คู่แม่ลูกคู่นี้ นี่ครับ 25,000 ครับ จับคู่ไปให้แล้วนะครับ ชอบตัวไหนก็แคปไว้แล้วก็ส่งไลน์มาหาในปิ๊มนะครับ
ครับให้ดูชัดนี่ก็เป็นนางสาว
นี่เป็นนางครับผม
ติดเชื้อดีครับ
โอ้โหสะดือดีเหลือเกิน เป็นนาง เป็นนางวัวนาง อันนี้มันมากับฝูงไหนอะในปิ๊ม
มากับไอตัวแดงเมื่อกี้ครับ
มากับตัวท้องเมื่อกี้เนาะ
ครับตัวนางท้องเมื่อกี้
ตัวนางท้องเมื่อกี้ครับ อันนี้เป็นนางใหญ่หน่อยแต่ยังไม่ท้อง
นางแต่อันนี้ยังน่าจะยังไม่ทับ
ครับ ยังไม่เป็นสัตว์นะครับ ตัวนี้ เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้บอกไว้18ครับ
18,000 นะครับ
ครับผม
นางตัวนี้ทำท่าจะคุ้นดีเหมือนกันเนี่ยจับได้
ถ้าซื้อทั้งคู่ ทั้งคู่35,000
สองตัวนี้นะ
ครับสองตัวคู่นะ
สองตัวนี้นะ
ครับพอซื้อมาด้วยกัน
นี่ท้องอันนี้ไม่ท้องจับคู่กันร้อง 35,000ครับผมรายละเอียดมันมีหลายอย่างนะครับสนใจก็โทรมาสอบถามกันก่อน
ครับผม ครับผม
รายละเอียดมีหลายอย่างนี่35,000ครับซ้ายขวานี่ครับมาแล้วไหนต่ออันนี้ มีลูกไหม
นี่มีลูก
นี่เป็นแม่ลูกนะครับมีลูกครับ
เราจะเป็น คู่นี้ก่อนก็ได้ครับ
เอาคู่หน้าใบโพหน้าแด่นนู้น ลูกสีขาวตัวเมีย
ครับผมตัวเมีย
เท่าไหร่ครับ
18,500ครับ
18,500ลูกตัวที่เท่าไหร่
ลูกประมาณตัวที่สองครับ
ครับผม
ไม่เกิน
ประมาณตัวที่สองนะแม่ลูกคู่นี้นะ
ไม่ไหน อ๋อเดี๋ยว มาคู่นี้ครับ
ครับ
คู่นี้ 23,500
ครับลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียครับ
แม่ลำตัวยาวเหยียดดีจังเลย
ลูกกระโตแม่กระท้องแล้ว
ครับแม่ท้องแล้วครับ
ลูกตัวที่สองครับ
ครับผม แล้วแม่ไหนครับ แม่เนี่ยอันนี้มีลูกไหม
อันนี้ตัวที่ว่าลูก
อ๋
โบทนะ
อไปแล้วนะ
ครับ
พี่น้องแม่นี้ลูกโบ๊ทไปแล้วนะเท่าไหร่นะ
25,000 25,000ไปแล้ว
25,000ไปแล้ว
ครับผม
อ๋อ ตัวขาวนี่
<laughs> ตัวขาวนี้ลูกตัวผู้ ลูกตัวผู้เดี๋ยว
เดี๋ยวให้ดูลูกครับ
ให้ดูแม่ก่อน
ดูแม่ตัวนี้นะครับเหมือนท้องเนาะแต่ไม่ท้องไหมเนี่ย
ยังครับลูกเล็ก
ยังเพิ่งออกลูก
ไป
เพิ่งออกลูกครับนมตั้งเต้าดีเหลือเกินอ้าวลูกเป็นตัวเล็กสีแดงนี่
นี่
มาลูกไปหาแม่แล้วนะ
นั่นน่ะ
อันนี้บังอันนี้บังนี่ลูกตัวนี้ตัวแดงๆ
นี่ ตัวเล็ก20,000 กับ 500ครับ
20,500 บาทครับ ลูกตัวผู้เล็กเมื่อกี้นะครับ20,000 กับ 500ครับแล้วอันนี้อะไรยังไง
แม่ตัวขาว นี่จะเป็นวัว
เดี๋ยวแป๊บนึง ค่อยๆดูกันครับ
ครับผม
มีไหนอีก
มีคู่นี่ลูกหนุ่ม
วัวหนุ่มตัวผู้กี่ตัว
ลูกสวย นี่
กี่ตัว
เดี๋ยวนี่
อ๋อนี่แม่นี่ก็สวยดีนะ
ตัวนี้ แม่นี้ลูกสวยครับลูกสวย
ลูกตัวไหน
ลูกตัวเป็นตัวเมีย
ตัวขาวนี่ไหม
ครับตัวขาว สลือยาน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
นี่
ลูกตัวนี้นะครับลูกตัวเมียสีขาวหัวแดงๆเนี่ยแม่ตัวกำลังยืนเนี่ย
ครับ เขาติ้มแม่เขาติ้ม
เท่าไหร่ครับมานี่มับเลยจับคู่ให้เลย
อันนี้ 24,500ครับ
ครับผมราคาร้องอยู่ 24,500ครับ
ครับผม ลูกแรกดีครับ
ลูกแรกแล้วเนาะ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเต้านมดีเต่งดีชัดเจนครับไม่มีเสียตัวนี้อันเนี้ย
อันนี้ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ข้างในเหรอแม่มีอายุสักหน่อย
ตัวนั้นนะครับ ก็ครับใช่
เท่าไหร่
แม่นี้19,500ครับ
ครับผม ลูกตัวผู้อยู่ข้างในนั่นนะอันนั้นตัวผู้นะ
19,500 ลูกเล็ก ครับผม ครับตัวผู้
ไล่ให้ดูได้ไหมไล่หน่อยได้ไหม นี่แม่นะครับแม่ อันนี้ลูกนี่ลูกประมาณตัวที่เท่าไหร่ครับปิ๊มนี่
น่าจะ3 4 5ตัวประมาณนี้ครับ
ครับผม 19,500ราคาร้องอยู่
ครับ ก็หลายตัวแล้ว
ครับผม
แม่
มีไหนไหม
อันนี้บอกไปแล้วเนาะ
ครับ
แม่เจาะเนี่ย มี8แม่ครับ
ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
ครับสนใจก็โทรหา
แล้วก็มีวัวสาว
วัวสาววัวนาง
วัวนาง
สาวเล็ก
นี่ตัวนี้
ตัวซ้ายนี่นะ
นี่ครับนี่ค่ะ
นี่นะตัวที่หนึ่ง
ตัวนี้หนึ่งครับ
มี กี่ตัว
มี2ตัวแบบเนี้ย
ตัวที่หนึ่ง
ตัวที่หนึ่ง
เดี๋ยวดูตัวที่สองกันตัวไหน
ตัวนี้นะครับนี่
ตัวที่สองนี่ก็โตดีครับ
โตครับโต เหมือนกันแหละ
ค่อยๆตามมานะตัวนั่นนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่ตัวนี้นะ
เดี๋ยวนี่ ตัวแดงตัวแดง
ตัวนี้นะ
ครับผม
ร้องเท่าไหร่ครับ
ตัวละ 8,500 บาทครับ
ครับผม 17,000
ครับผม
สองตัวร้อง 17,000
ครับ
แม่ขาวนี่ลูกตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
นะ ประมาณนี้ครับ
ครับประมาณนี้
ชอบตัวไหนก็โทรมาหาในปิมนะครับ แล้วก็ไปดูวัวนางฝั่งโน้น
วัวสาวครับ
ไปข้ามไปทางไหนดี
ครับ
เอาปีนเลยนะปีนเลยนะพี่น้อง
ขับเลย
<laughs> สนใจก็โทรหาในปิมครับมาแล้วครับทีมงานลุงอำนวย ลุงอำนวย
เป็นวัวพื้นล่างครับไม่มีวัวแม่สอดละ
ไม่มีวัวไม่สอดนะครับ
พอวัวไม่ได้เข้า
สนใจก็โทรหาในปิมนะครับเบอร์โทรอะไรในปิม
0984803648 ครับ
ครับผมส่งไลน์ได้ด้วย
ครับผมเบอร์ไลน์ แอดได้เลย
แอดได้เลยครับ มาเป็นวัวนาง
เป็นวัวนางครับ
ครับ
แบบนี้
ครับ
แบบนี้จะ 17,500 บาท
ครับ 17,500 ตัวเดียวเนี่ยนะ
ครับตัวเดียว
ครับแล้วแบบไหนครับ
แล้วก็จะเป็นแบบเนี้ย
ขาวๆ4ตัวครับ
ขาวๆมี4ตัว บอกไว้ก็ตัวละ หมื่นต้นๆครับ
หมื่นต้นหมื่นเท่าไหร่ นี่นะนี่หนึ่งสองสามสี่
แยกได้ยกได้เราบอกไว้หมื่นต้นๆแหละ
หมื่นเท่าไหร่ หมื่นต้นแล้วกันโทรมาหา
ครับผม
ในปิมเลยนะครับ
ครับ ไอตัวดำนี่
นางเล็กนี่
8,500
8,500 ไปเข้ากับไอ้สองตัวนู่นก็ได้
ชุดนู้นได้ครับ ครับผม
นะครับ
หูยาวนี่งอทีมงานม่วงครับ
ทีมงานม่วงเขาฝากมาทิ้งครับแต่ทีมงานม่วงขายได้
ครับผม
ขายไปแล้วนะตัวนี้ขายไปแล้ว 7,000
อ๋อ
ไปแล้วไปอยู่พิษณุโลก เขาฝากมาทิ้งแต่ขายได้ครับ งัวแบบนี้ <laughs> โอเคฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมงัวของ ทีมงานลุงอำนวยนะครับมาแล้ววันนี้มาแล้วมาประจำที่วังประจำเบอร์โทร
มีทุกวันครับ
อีกทีครับเบอร์โทร
0984803648 ครับ
ครับผมอย่าลืมโทรมาหากันนะครับอยากได้วัวไปเลี้ยง
ครับ ครับ
เรื่องรถเรื่องลาคุยกันได้
คุยกันได้ครับ
สบายใจ ฝากติดตามไปด้วยนะครับ
แดงฟุ้ง